สวัสดีครับ ลุงใจดีมีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงมีเรื่องสนุกๆ มาชวนคุยกันในหัวข้อที่เหมือนจะไกลตัว แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวเรามากๆ เลย นั่นก็คือคำถามที่ว่า เกษียณแล้วไปไหนกันดี เอ พอพูดถึงคำว่าเกษียณ หลายคนอาจจะนึกภาพคนแก่นั่งเหงาๆ อยู่บ้านใช่ไหมครับ ขอบอกเลยว่าผิดถนัด การเกษียณในยุคนี้เปรียบเสมือนการเปิดหนังสือเล่มใหม่ของชีวิตเลยนะ เป็นบทที่เราจะได้เป็นพระเอกนางเอก กำกับชีวิตตัวเองแบบ 100% เต็มเลยล่ะครับ คำว่า ไปไหนเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่หรอกนะ แต่มันคือคำถามว่า เราจะใช้ชีวิตบทใหม่นี้อย่างไรให้มีความสุขที่สุด เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ลองไปดูกันดีกว่าครับว่าชีวิตหลังเกษียณมันมีกี่เส้นทางให้เราเลือกเดินกันบ้าง โลกใบแรก ลมแสงแดดและวิถี slow life โลกใบนี้ฮิตสุดๆ ในบ้านเราเลยครับ นั่นก็คือการกลับบ้านเรานั่นเอง หลายคนทำงานสู้ชีวิตในเมืองใหญ่มาหลายสิบปี พอถึงวันเกษียณก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตสงบๆ ที่บ้านเกิดต่างจังหวัดครับ ลองนึกภาพตามลุงนะ ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกร้องแทนเสียงนาฬิกาปลุก ได้เดินออกไปรดน้ำต้นไม้ในสวนเล็กๆ ที่เราปลูกเองกับมือ อากาศก็ดีดี หายใจได้เต็มปอดเลยครับ ที่สำคัญคือ ได้กลับไปอยู่ใกล้ๆ พี่น้อง เพื่อนฝูงสมัยเด็ก ได้ไปนั่งคุยกันที่สภากาแฟตอนเช้า มีกิจกรรมอะไรในหมู่บ้านก็ได้ไปร่วมกับเขาด้วย มันคือความสุขแบบเรียบง่ายที่หาไม่ได้ในเมืองหลวงเลยแหละครับ เป็นชีวิตแบบ slow life ที่ทำให้เราได้กลับมาดูแลหัวใจตัวเองอย่างแท้จริงเลยครับ โลกใบที่ 2 นักล่าฝันวัยเก๋าขอไปให้สุดขอบฟ้า สำหรับบางคน การเกษียณคือใบอนุญาตให้เราออกไปทำตามความฝันที่เคยพับเก็บไว้ในลิ้นชักครับ ตอนทำงานเราอาจจะติดข้อจำกัดเรื่องวันลาใช่ไหมครับ อยากไปเที่ยวยุโรปสักเดือนก็ทำไม่ได้ แต่พอเกษียณปุ๊บ โอ้โห อิสระเป็นของเราแล้ว บางคนเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวรอบโลกเลยนะ หรือแค่ขับรถเที่ยวทั่วไทยไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ชอบที่ไหนก็อยู่นานหน่อย แบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบครับ นอกจากท่องเที่ยวแล้ว การกลับมาทำในสิ่งที่รักก็เป็นความสุขเหมือนกันนะ บางคนชอบทำอาหารก็เข้าครัวทำเมนูใหม่ๆ ให้ลูกหลานชิม บางคนรักเสียงดนตรี ก็หยิบกีตาร์ที่วางจนฝุ่นจับมาปัดฝุ่นเล่นใหม่ หรือบทบาทที่สำคัญที่สุดสำหรับหลายคนก็คือ การเป็นคุณตาคุณยายมือโปรครับ การได้เลี้ยงหลาน เห็นเขาเติบโตเนี่ย เป็นความสุขที่เติมเต็มหัวใจได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ นะครับ โลกใบที่ 3 เก๋าแต่ยังมีไฟ ขอใช้ประสบการณ์สร้างคุณค่า ใครว่าเกษียณแล้วต้องหยุดทำงานแหละครับ ไม่จริงเลย ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิตเนี่ยแหละ คือสมบัติล้ำค่าเลยนะ คนกลุ่มนี้ยังสนุกกับการทำงานครับ แต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนิดหน่อย จากที่เคยทำงานประจำ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท หรือรับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ น้อยๆ ทำแค่สัปดาห์ละ 2-3 วัน พอให้ไม่เหงา ทำให้ยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และได้เจอผู้คนอยู่เสมอครับ บางคนก็เปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นธุรกิจเล็กๆ น่ารักน่ารักไปเลยนะ เช่น คุณป้าที่ชอบทำขนม ก็เปิดร้านเบเกอรี่โฮมเมดเล็กๆ หน้าบ้าน หรือคุณลุงที่ชอบกาแฟ ก็เปิดร้านกาแฟในสวนหลังบ้านซะเลย เป็นการสร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ แถมยังได้ทำในสิ่งที่รักอีกด้วยครับ แบบนี้เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเห็นภาพชีวิตวัยเกษียณที่แสนวิเศษกันไปแล้ว ลุงมีนิทานสั้นๆ แต่ให้ข้อคิดดีมากๆ มาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้มีชื่อว่า ปิ่นโตสามใบ ลองจินตนาการว่าชีวิตหลังเกษียณของเราเหมือนกับปิ่นโตที่เราจะได้รับในวันสุดท้ายของการทำงานครับ แต่ข้างในปิ่นโตจะมีอะไรบ้างนั้น เราคือคนจัดเตรียมมันด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้ ปิ่นโตใบแรกของคุณแตงอ่อน คุณแตงอ่อนเริ่มทำงานปุ๊บ เธอก็แบ่งเงินเดือน 15% ไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนเลยครับ พอถึงวันเกษียณ ปิ่นโตของคุณแตงอ่อนก็เลยอิ่มเอมที่สุด ข้างในมีทั้งเงินสำหรับใช้จ่ายสบายๆ เงินดูแลสุขภาพ และเงินสำหรับไปเที่ยวตามความฝัน ชีวิตมีความสุขมากครับ ปิ่นโตใบที่ 2 ของพี่แตงกวา พี่แตงกวาเริ่มคิดเรื่องออมเงินตอนอายุ 40 แล้วครับ เพราะมัวแต่ให้รางวัลชีวิตไปก่อน พอเกษียณ ปิ่นโตของพี่แตงกวาก็พอมีพอใช้ครับ มีเงินพอสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น แต่ไม่มีเงินเหลือพอจะไปทำตามฝัน ทำให้รู้สึกเสียดายอยู่ลึกๆว่า รู้งี้เริ่มให้เร็วกว่านี้ก็ดี ปิ่นโตใบที่ 3 ของลุงแตงไทย ลุงแตงไทยใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่เคยเก็บออมเลยครับ พอถึงวันเกษียณ ปิ่นโตของลุงแตงไทยก็เลยว่างเปล่าครับ ชีวิตในบั้นปลายจึงค่อนข้างลำบาก ต้องพึ่งพาลูกหลาน ทำให้สูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย เห็นไหมครับว่า กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรามีรายได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราเริ่มเตรียมปิ่นโตของเราเร็วแค่ไหน และทำมันอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าต่างหากครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตเกษียณในโลกใบไหนก็ตาม สิ่งที่ทุกคนได้รับเหมือนกันก็คือ อิสระครับ ไม่ต้องรีบตื่นไปทำงาน แต่เปลี่ยนไปเดินตลาดเช้าชิลๆแทน ไม่ต้องกังวลเสียงโทรศัพท์ตามงาน อยากจะนอนตื่นสายแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องทำตามคำสั่งใคร เพราะเราได้เป็นเจ้านายของตัวเองแบบเต็มตัวแล้วล่ะครับ การตัดสินใจหลายอย่างในชีวิตอาจต้องมีเรื่องงานและรายได้เป็นตัวแปรสำคัญ แต่ในวัยเกษียณที่เราเตรียมตัวมาดี เราสามารถเลือกทำสิ่งต่างๆ โดยมีความสุขและความชอบเป็นที่ตั้งได้ครับ เช่น เลือกที่จะทำงานอดิเรกที่ไม่สร้างรายได้ แต่เติมเต็มจิตใจ เลือกที่จะใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ หรือเลือกที่จะอุทิศตนให้กับงานอาสาสมัครเพื่อสังคม การสร้างวินัยเล็กๆ ด้วยการออม 10% ในวันนี้ จึงไม่ใช่การเก็บเงิน แต่เป็นการซื้ออิสระให้กับตัวเองในอนาคตครับ มันคือการค่อยๆ เติมวัตถุดิบชั้นดีลงในปิ่นโตของเราทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งวันเกษียณมาถึง เราก็จะได้เปิดปิ่นโตในนั้นออกมา แล้วพบว่าข้างในมันอุดมสมบูรณ์ พร้อมให้เราใช้ชีวิตบทใหม่ได้อย่างมีความสุข และสง่างามที่สุดนั่นเองครับ ชีวิตหลังเกษียณคือโอกาสครั้งสำคัญที่เราจะได้ออกแบบความสุขด้วยมือของเราเองครับ มันคือบทสรุปที่สวยงามของการทำงานหนักมาทั้งชีวิตเลยครับ แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงให้ไปถึงวันนั้นได้อย่างสบายใจ ง่ายนิดเดียวครับ แค่เริ่มเตรียมปิ่นโตของเราตั้งแต่วันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ของรายได้ก่อนก็ได้ครับ สร้างวินัยเล็กๆ ในวันนี้จะกลายเป็นความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าแน่นอนครับ ลุงเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เปิดเจอปิ่นโตที่อิ่มเอมและมีความสุขในวันเกษียณของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ลุงใจดีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ